ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
วันนี้เราก็ มาพบกันที่อู่ เอส ที แล้วครับอีกหนึ่ง อี พี นะครับวันนี้คุณลูกค้าอยู่ที่จังหวัดเลย
มหาสารคามครับ
มหาสารคามมาออกรถกับทีมงานของผู้การต้นอีกแล้วนะครับอีกหนึ่งผลงานของเซลนนท์นะครับ
ก็ กลับขอบพระคุณลูกค้าอีกครั้งนะครับไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้างครับพี่
ออกง่ายครับ ถ้าใช้เงินเยอะก็ไม่ต้องใช้คนค้ำ
ใช่ครับผม
ครับผม
ถ้าตาม step ก็ก็ง่ายเหมือนกันครับ
ครับผม
แต่ต้องเอกสาร
เรื่องเรื่องเรื่องระยะเวลาในการต่อนี่เป็นยังไงบ้างครับ
หน่อย เอ่อไม่ถึงเดือนเลยครับ
อ่าครับเราบริการให้เต็มที่อยู่แล้วครับ
อ่าครับของเรา
ติดต่อรวดเร็ว
ไวมาก
ไม่ไว
เยี่ยมเขาทำไวมากครับเยี่ยม
คุณภาพงานก็ สวยมากๆนะครับในตัวคันสีแดงคันนี้เป็นรุ่นสองร้อยสิบแรงนะครับสวยงามมากนะครับ
ครับ ครับตามที่ลูกค้าสั่งเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมดูข้างๆดีไหมครับว่าเออรถเรามีอะไรแต่งบ้างครับครับผมครับ
ด้านหน้านะครับก็จะเป็นกันชนหน้ายิงยำแบบโครเมียมนะครับจากด้านข้างประตูเราก็เป็นแบบโครเมียมนะครับ ส่วนสีนี้ลูกค้าก็เลือกแบบเอง นะครับสวยตามนี้เลยเฮียสุเมธบอกจัดให้อยากได้แบบไหนเฮียทำให้ได้หมดนะครับดูสีครับ เงางามมากนะครับไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวงครับ บางคนหลังก็เป็นโครเมียมนะครับล้อเลยชุบหมดเลยนะครับผม
โครเมียม
อ่า
โคสแตนเลส
ไฟท้ายเป็นแอล อี ดี นะฮะเลือกแบบตามลูกค้าที่ลูกค้าต้องการ ผลงานของอู่ เอส ที เราลงมาหลาย อี พี มากลูกค้าสามารถติดตามดูได้ตามเพจของฮีโน่ แล้วก็ในทีมงานของทีมงานผู้การต้นได้เลยนะครับ
ผมว่าลูกค้าเอ่อติดต่อสอบถามอยากจะได้แบบไหนแบบไหนก็ติดต่อมาทางเอ่อทีมผู้จัดการต้นได้เลยนะครับ เอ่อเราทำรับใช้ทุกท่านได้ทุกแบบทุกสไตล์นะครับ ดีรับใช้ทุกท่าน
ทีมงานเราก็พร้อมบริการให้
อ่า
กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับ
เอ่อ
และสิ่งสำคัญที่สุดราคาเป็นไงบ้างเฮีย
ราคาไม่แพงครับ
ไม่แพงครับไม่แพงครับติดต่อ
อ่า
จะบอกว่าไม่แพงไม่ได้เรามาคุยกันหลังไมค์ลดเท่าไหร่แถมเท่าไหร่เฮียจัดให้จัดเต็มอยู่แล้วครับผมงาน
มาได้เลย
อ่า
นี้
ราคาดีมีคุณภาพ
ไม่ต้องห่วง ครับผม
พี เอส ที นครปฐม
วันนี้ก็ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
ครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีคร
ครับ
สวัสดีครับ
ับ